สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวธาตุไฟทุกคนทุกท่านสู่ Tarot Therapy by Tey นะคะ วันนี้เรามาเช็คพลังงานภาพรวมของคุณนะคะ ในช่วงของปักหลังเดือนมกราคม 2565 นะคะ ชาวธาตุไฟนะคะ หรือเพื่อนๆนะคะในที่เกิดในราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ เรามาเช็คพลังงานภาพรวมของคุณนะคะ ปักหลังเดือนมกราคม 2565 นี้นะคะ Conclusions are within reach นะคะสำหรับเพื่อนๆชาวธาตุไฟนะคะ ในปักหลังเดือนมกราคมนี้นะคะ สิ่งที่เป็นบทสรุปนะคะของสิ่งที่คุณรอคอยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ commitment นะคะ สถานะความรักความสัมพันธ์ หรืองาน โปรเจกต์งานนะคะ สิ่งที่คุณรอคอยอยู่ในตอนนี้นะคะ มันเหลืออีกแค่เอื้อมนะคะ คุณก็จะแตะถึงมันแล้วนะคะ ใกล้จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณมุ่งหวังแล้วค่ะนะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะในเรื่องของไพ่ทาโร่กันบ้างนะคะ ขอไพ่ทาโร่นะคะให้กับชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูค่ะ ในช่วงปักหลังเดือนมกราคม 2565 นะคะ ดวงชะตาภาพรวมของชาวธาตุไฟเป็นอย่างไร มาดูกัน Bottom of the deck เป็น Page of Pentacles นะคะใบแรก โอ้โห Devil เลยนะคะ ช่วงนี้เนี่ยน่าจะมีความตึงเครียดนะคะ เรื่องของภาวะอารมณ์นะคะ ความคิดนะคะอาจจะมีเรื่องของการเครียดกับสิ่งที่คุณต้องการจะ control ควบคุมมันนะคะ มากจนเกินไปนะคะ เลยกลายเป็นเรื่องของพลังงานลบๆในหัวได้นะคะตอนนี้ก็อาจจะต้องระวังในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ โควิดโรคติดต่อต่างๆนะคะ หรือตอนนี้คุณอาจจะอยู่ในสถานะความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนก็ได้นะคะ Two of Cups นะคะ King of Pentacles ค่ะ Three of Pentacles Five of Pentacles Six of Cups Page of Cups Seven of Cups Page of Swords นะคะ ปิดท้ายด้วย Five of Cups นะคะสำหรับชาวธาตุไฟนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ย เตยคิดว่าคุณอาจจะได้มีการเรียนรู้ทำความรู้จักกับใครสักคนหนึ่งนะคะ ซึ่งอาจจะมีอายุน้อยกว่าก็ได้ หรืออาจจะเป็นชาวธาตุน้ำก็ได้นะ โอ้ชาวธาตุน้ำก็จะมี มีนกรกฎพิจิกนั่นเองนะคะ แต่ว่าสถานะความสัมพันธ์ที่เคยเจอมาเนี่ยมันเป็นอะไรที่มีระยะห่างต่อกันอยู่เสมอนะคะ เดี๋ยวงอนเดี๋ยวง้อนะคะ หรืออาจจะมีความห่างไกลกันในเรื่องของระยะทางหรือแม้กระทั่งทางจิตใจนะคะ สิ่งที่อาจจะเป็นปัจจัยปัญหาหลักๆ ก็อาจจะเป็นในเรื่องของฐานะการเงินด้วยก็ได้นะคะ ถ้าใครที่ไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรประมาณนี้ที่กล่าวมานะคะ หลักๆเลยเนี่ยก็อาจจะเป็นในเรื่องของการที่ว่าคุณเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของความวุ่นวายทางด้านการเงินนะคะ มีเรื่องของภาวะเงินขาดมือนะคะ ก็พยายามที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่กับชีวิต มีเรื่องของการเรียนรู้อะไรใหม่ๆ เริ่มต้นอย่างมีความสุขนะคะ แต่ก็ทำได้ยากลำบากในจุดที่ผ่านมานะคะ ในตอนนี้เนี่ย The Devil มาเลยนะคะ คุณอาจจะมุ่งมั่นในเรื่องของงานเนี่ยมากจนเกินไปนะคะ เลยส่งผลกระทบกับเรื่องของความเครียดนะคะ ถามว่าความรักมาเด่นไหมก็เด่นนะคะ เพราะ Two of Cups ก็มานะคะ ด้วยความที่ตอนนี้ คุณมีหลายอย่างในหัวนะคะ Seven of Cups มานะ มีหลายอย่างในหัวมากๆเลยนะคะ คนโสดเนี่ยน่าจะแบบโหโฟกัสเรื่องของงาน แล้วก็อยากจะได้อยากจะมีอะไรหลายๆอย่างนะคะ มีโฟกัสหลายจุดมากๆเลยในชีวิตในตอนนี้นะคะ แต่ทำอะไรมากไม่ได้แล้วดัน ไปเรียนรู้ทำความรู้จักกับใครสักคนหนึ่งนะคะ อย่างที่บอกอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำหรือจะเป็นชาวธาตุดินด้วยก็ได้ หรืออาจจะเป็นชาวราศีมังกรเนาะ ในความสัมพันธ์ในตอนนี้เตยมีความรู้สึกว่าคุณค่อนข้างที่จะซีเรียสมากจนเกินไปนะคะ ไม่ปล่อยอะไรเลยนะ พยายามจะทำให้ทุกอย่างให้มันแบบดี perfect นะคะ ซึ่งคนเราน่ะในจังหวะที่ในบางจังหวะเนี่ย มันไม่สามารถที่จะทำทุกๆอย่างให้ดู perfect สมบูรณ์แบบได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางสิ่งบางอย่างมันก็ต้องรอนะคะ บางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลานะคะ บางสิ่งบางอย่าง take action ได้ในตอนนี้ก็ทำ อะไรที่ต้องรอก็รอดีกว่านะคะ พยายามที่จะผ่อนคลายตัวเองสักนิดหนึ่งนะคะ คนโสดเนี่ยระวังในเรื่องของการที่มี third party เข้ามาในความสัมพันธ์ด้วยนะคะ เพราะว่าไม่คุณและเขาเนี่ยแหละ เตยมองว่าก็อาจจะมีสถานะอะไรที่ไม่ชัดเจนต่อกันอยู่นะคะ อาจจะมีคนของคุณอยู่แล้ว เขามีคนของเขาอยู่แล้วนะคะ หรืออาจจะมีในเรื่องของการที่ว่าเชื้อชาติศาสนา ขนบธรรมเนียมศีลธรรมอะไรที่มันไม่ถูกไม่ควรนะคะ อาจจะมีเรื่องของสังคมที่มองเข้ามาแล้วมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ดีไม่งามประมาณนี้ ก็เลยส่งผลกับความคิดความเครียดของคุณนะคะ เป็นอย่างมากเลยในตอนนี้นะคะสำหรับคนที่มีคู่นะคะ ต้องพยายามปล่อยวางกันบ้างนะคะ อย่าไปควบคุม control คนรักมากจนเกินไปนะคะ เตยมีความรู้สึกว่าคนที่มีคู่เนี่ยตอนนี้ต่างคนต่างที่จะให้ความสำคัญในเรื่องของการเงินน่าจะดีกว่า แล้วก็มีสเปซต่อกันบ้างนะคะ แล้วก็มีโอกาสก็ค่อยใช้เวลาดีๆร่วมกันนะคะ พยายามที่จะพูดคุยสื่อสารกันไปในทางที่ดี positive thinking กันนะคะ อย่าเอาพลังงานลบๆหรือความมโนนะคะ ในสิ่งบางสิ่งบางอย่างที่มันยังไม่ได้เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็มาทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันมีความตึงเครียดกันโดยไม่จำเป็นนะคะ เพราะดูแล้วเนี่ยก็ยังมีความรักความสัมพันธ์ ที่ดีต่อกันอยู่ในความรู้สึกอะนะคะ เรื่องของการเงินเนี่ยเตยมองว่าสำหรับชาวธาตุไฟเนี่ยก็อาจจะมีเรื่องของ connection นะคะดีๆที่เข้ามานะคะ มีตัวเลือกทางเลือกในการวางแผนทำธุรกิจนะคะมี partner เข้ามาใหม่นะคะแต่ในตรงนี้เนี่ยต้องระวังด้วยว่าใน connection ที่มีเข้ามาเนี่ยมันมีอะไรแอบแฝงมาหรือเปล่านะคะเป็นเรื่องของธุรกิจผิดกฎหมายไหมนะคะเป็นเรื่องของอะไรที่ผิดศีลธรรมไหมหรือว่าเป็นอะไรที่มันแอบแฝงมาด้วย เรื่องของสถานะอะไรที่มันไม่ชัดเจนนะคะตรงนี้ต้องระวังด้วยนะคะเพราะดูแล้วมันอาจจะเป็นโทษกับคุณซะมากกว่านะคะ ในเรื่องของธุรกิจกลางคืนธุรกิจเทาๆเนี่ยเตยว่าไปได้ดีเลยแหละบางคนก็ทำมาค้าขึ้นในเรื่องนี้เหมือนกันนะอ่ะก็ว่าไม่ได้นะคะสำหรับ ชาวธาตุไฟนะคะในช่วงนี้ถ้ามีเวลานะคะวันพุธตอนกลางคืนนะคะก็ไปไหว้สักการะบูชาพระราหูนะคะหรือพญายมราชนะคะก็จะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคุณในช่วงนี้เลยแหละนะคะ ในช่วงปักหลังเดือนมกราคม 2565 นะคะสำหรับชาวธาตุไฟนะจะมีเรื่องของกัลยาณมิตรที่ดีนะคะผู้หลักผู้ใหญ่นะคะให้ความเมตตาเอ็นดูคุณนะคะให้เรื่องของโอกาสนะคะในด้านการเงินการลงทุนนะคะเพราะว่าเขาเนี่ยก็มองเห็นศักยภาพในตัวคุณแหละนะคะแล้วก็มาหยิบยื่นสิ่งดีๆให้คุณนะคะทุกสิ่งทุกอย่างต้องใช้เวลานะคะ ถึงแม้ว่าอาจจะมีอุปสรรคปัญหาบ้างในเรื่องของการซุบซิบนินทาใส่ร้ายนะคะหรือข่าวคราวในเรื่องของเศรษฐกิจความเครียดนะคะเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บตรงนี้นะคะก็พยายามปล่อยวางซะนะคะอะไรที่เป็นอดีตนะคะ อะไรที่มันเคยผิดพลาดมาลงทุนผิดพลาด ไว้ใจใครผิดนะคะ ก็ขอให้คุณนะปล่อยวางทิ้งมันไปซะนะคะ เราเริ่มต้นใหม่โฟกัสอนาคตของคุณใหม่นะคะ เพราะมีแนวโน้มนะคะ ที่คุณจะมีความรู้สึกเสียดายโอกาสอะไรบางสิ่งบางอย่างในชีวิตนะคะ ตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นประโยชน์กับคุณในปัจจุบันแล้วก็อนาคตเลยนะคะ ขอให้คุณโฟกัสข้างหน้าจะดีที่สุดนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่ะ อาจจะได้เรียนรู้อะไรกันกับคนที่คุณได้ทำความรู้จักกันในช่วงนี้นะคะสำหรับคนโสดนะใช้เวลาทุกสิ่งใช้เวลากับทุกสิ่งทุกอย่างเนอะทั้งเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเงินการงานด้วยนะคะ พยายามใจดีกับตัวเอง แล้วก็ รู้จักที่จะให้คุณค่าให้ความสำคัญของตัวเองมาเป็นหลักมากกว่าสิ่งอื่นใดนะคะ ในช่วงนี้เลยนะ ในเรื่องของคนที่มีสถานะ ไม่ชัดเจนนะคะเตยมีความรู้สึกว่าถึงแม้ว่าจะมีความผูกพันอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มีร่วมกันในความรู้สึกนะคะ แต่ถ้ามาพิจารณาดูดีๆแล้วความสัมพันธ์นี้มันอาจจะไม่ได้คู่ควรกับคุณก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะบางสิ่งบางอย่างก็ต้องตัดทิ้งไปนะคะ เพื่อที่จะได้ ให้คุณเนี่ยมีความสุขกับปัจจุบันและอนาคตที่รอคุณอยู่นะคะ ในเรื่องของคนที่มีคู่ดีอยู่แล้วเนี่ยพยายามที่จะใจเย็นๆคุยกันนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการรีบร้อนพัฒนาความสัมพันธ์กันแบบว่าก้าวกระโดดเนี่ยเตยว่าไม่เหมาะนะคะ ในช่วงนี้พยายามที่จะใช้เวลาร่วมกันนะคะ ให้มากที่สุดดีกว่านะคะ เรื่องของคำพูดคำจาหรืออะไรที่เป็นปัจจัยภายนอกเนี่ยนะคะ ที่มันไม่ได้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเราเนี่ย พยายามที่จะปล่อยวางมันไปจะดีที่สุดนะคะ อย่าพูดอะไรที่เราไม่ได้ไตร่ตรองแล้วมานั่งเสียใจทีหลังเนาะประมาณนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ Romance Angel กันสัก2ใบนะคะ ให้กับ ชาวธาตุไฟค่ะ นี่ stay optimistic about your love life นะคะ positive thinking and faith นะคะ will bring you romance นะคะ อย่างที่บอกไปนะคะ พยายามที่จะมองโลกในแง่ดีนะคะ พยายามที่จะ มองคนรักของคุณในแง่ดีนะคะ เชื่อใจมั่นใจมั่นคงต่อกันและกันนะคะ สิ่งนี้เนี่ยมันก็จะดึงดูดพลังงานดีๆ เข้ามาสู่ตัวคุณแล้วก็คนที่คุณรักนะคะ อีกหนึ่งใบนะคะ separation นะคะ time apart from your partner is on the horizon นะคะ ในช่วงนี้ก็อาจจะมีในเรื่องของการตัวไกลใจห่างนะคะ เรื่องของระยะทางหน้าที่การงานหรือการพูดคุยสื่อสารกันค่อนข้างน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องยอมรับในเงื่อนไขตรงนี้นิดนึง แล้วก็หนักแน่นมั่นคงซึ่งกันและกันให้มากที่สุดนะคะ จะได้ความสัมพันธ์จะได้ราบรื่นไปกันได้นะคะ ขอ1ใบนะคะจาก Angel Answer ค่ะ เพื่อเป็นคำตอบนะคะ ให้กับทุกๆคำถามของชาวธาตุไฟนะคะ ในช่วงปักหลังเดือนมกราคม 2565 นี้ Wait ไพ่บอกให้รอนะคะ no <laughs> no นะคะ อย่าพึ่งรีบร้อนใจร้อน อย่าพึ่งพูดอะไรในสิ่งที่คุณไม่ทันได้คิดนะคะ คิดก่อนพูดนั่นเองนะคะ อะไรที่รอได้อย่างที่เตยบอกนะ อะไรที่รอได้ให้รอนะคะ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องรีบร้อนอะไรในช่วงนี้นะคะ อย่า take action อะไรโดยขาดสตินะคะ ใจเย็นกันดีกว่านะคะ อีกนิดเดียวค่ะ อย่างที่ไพ่บอกนะคะ conclusions are within reach นะคะ อีกนิดเดียวค่ะ สิ่งที่คุณรอคอยมันจะปรากฏผลแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็ใจเย็นมีสตินะคะ แล้วทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้อย่างราบรื่นยิ่งขึ้นนะคะสำหรับชาวธาตุไฟเนาะโอเค ก็ประมาณนี้นะคะ เป็นดวงโดยรวมเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็รับชมด้วยการใช้วิจารณญาณด้วยนะคะ ก่อนจะจากกันไปนะคะ เตยฝากกดไลค์ กด Subscribe นะคะ คอมเมนต์เป็นกำลังใจกับเตยด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามนะคะ ทุกช่องทางการติดตามนะคะ Facebook YouTube TikTok แล้วก็ amarintv.com นะคะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีชาวธาตุไฟทุกคนค่ะ